กกต.ฝ่ายจัดการเลือกตั้งเผยไม่สบายใจกับกรณีที่คปท.บุกสนามกีฬาและเกิดการปะทะกันทำให้เกิดภาพความรุนแรงกกต.จึงเตรียมพิจารณาท่าทีและจุดยืนเพื่อเสนอรัฐบาลตัดสินใจบ่ายวันนี้ขณะที่สมาคมทนายความเตรียมร้องศาลรัฐธรรมนูญกรณีกลุ่มคปท.ขัดขวางการเลือกตั้งเพราะผิดมาตรา หกสิบแปด ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนประหารชีวิตนายอนันตศักดิ์ศรีสวัสดิ์หรือสท.ตายใช้อาวุธสงครามยิงถล่มนางกอบกุลนพอมรบดีอดีตสสพรรคไทยรักไทยเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ส่วนพวกอีกสองคนให้การสารภาพลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต ญาติพานายณรงค์อุ่นแพทย์หรือกลมบางกรวยจำเลยตามหมายจับข้อหาฉ้อโกงในคดีหวยล็อกที่ศาลฎีกาพิพากษาคดีถึงที่สุดให้จำคุก หก ปีนั่งรถเข็นมอบตัวต่อศาลอาญาแล้วหลังรับการรักษาโรคเลือดออกในก้านสมองโดยศาลได้ออกหมายจับจำเลยและนำตัวส่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพทันที
สนับสนุนโดย สินเชื่อเพื่อ เอส เอ็ม อี จากไทยพาณิชย์